เมืองพะเยานั้นมันตึงม่วนแต่นอ หน้ามาพองามแต่นอเวียวกวานพะเยา คู่กามยาวเวียงล้อโบราณเมืองเก่าตำนานบอกเล่า อายุกว่า900 ปี เมืองเจียงคำเมืองงามไตลือ ผ้าทอทำมือเลืองลือถิ่นทอน้ำไหล เมืองเชียงม่วนพระธาตุผู้ปอยอใจเมืองปงพงไพรน้ำยมใสไหลเย็น ผู้สร้างเที่ยวต่างไปสู่เมืองลาวเมืองจุนอู่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ตั้งบ้านนะครับขณะนี้ท่านก็ได้ รับชมนะครับ phayaotv ทีวีเพื่อชุมชนในรายการประเพณีพิธีการประจำปี ใหม่เนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าหลังจากปีใหม่เมืองมานี่ก็บ่ได้ปะท่านผู้ชมแต่ใดนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> กำลังมาปะนี้วันนี้นะครับวันที่2พฤษภาคมพุทธศักราช2567นะครับก็เดือน7เหนือแฮม9ค่ำ
ต้องทำครับ
นะครับ 9ค่ำวันนี้เนาะในวันนี้นะครับมาปะกับ <coughs> ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ผู้ร่วมรายการนะครับผมนายสยามซักล้อนักวิชาการวัฒนธรรมแล้วก็ปีนานตั้มนะครับนายณัฐวุฒิทองแป้น
ครับ
สังกัดกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่8พะเยานะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ในวันนี้ก็มีสาระ น่าหู้ต่างๆได้มาอู้มาจ๋าตลอดจนถึง วันสำคัญเกี่ยวกับกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับซึ่ง
ครับ
เราจะได้โอ้กันใน <coughs> ช่วงต่อไปเนาะในช่วงแรกนี้นะครับช่วง
ครับผม
นาหู้ช่วงที่จะต้องเป็นห่วงเป็นใยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ
ครับ
ตามที่ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับหลายฉบับเหมือนกันนะครับบ่สามารถที่จะอู้ได้ว่าฉบับใดเนาะ <laughs>
<laughs> ออกมาหลายที่
มันหลาย ครับก็ช่วงนี้นะครับพายุเนาะก็จะมีสังเกตว่าตามข่าวโซเชียลต่างๆ Facebook ก็ดี
ครับ
ตั้งแอปพลิเคชัน LINE ก็ดีนะครับในเพจต่างๆโดยเฉพาะ phayaotv ของเฮานี่ก็นำเสนอในส่วนของข่าว แวดบ้าน แวดเมืองเนาะ
ครับ
นะครับบ่ว่าจะเป็นพายุที่เกิดจากเจียงไฮ้เนาะ
อ่า
ตังหมู่เจียงไฮ้เจียงคำก็ดีตังผู้สางอย่างที่ผ่านมาสัปดาห์ก่อนนะครับ
ครับ
เวียงเชียงรุ่งก็มี
อ่าแต่รู้สึกว่าตะวันวานี่ก็ใกล้ๆนี่ก็จุนเนาะ
นะ จุนครับนั่นน่ะก็ข่าว
ครับ
สารบ้านเมืองของเฮาบัดเดี๋ยวนี้มันเข้าหาง่ายนะครับ
ครับ
แค่เปิดมือถือขึ้นมาก็ปะแล้วนะปะโดยเฉพาะท่านใดที่ติดตามเพจ
ครับ
phayaotv ทีวีเพื่อชุมชนของเฮานี่นะครับ
ครับ
สามารถรับรู้ข่าวสารต่างๆทันเหตุบ้านการเมืองนะครับ
ครับผม
ตีอู้ตีจ๋ากันไปนะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการเป็นห่วง
ครับ
ว่าหลายๆท่าน อาจจะฮู้ว่า ฝนบ่ตกแดดร้อน
อ่า
ก็อาจจะหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ โรคที่มากับหน้าร้อนนี่คือหยังครับ
หลักๆเลยนี่ก็คือโรคที่เป็นสากลภาษาอังกฤษของเขาว่า heat stroke
Heat stroke นะครับเนาะครับก็คือ
ครับ
หลายสถาบันวิจัยหลายคุณหมอที่เปิ้นได้อู้นะครับบางเทื่อก็เลื่อนใน
ครับ
TikTok เนาะก็ปะอยู่เปิ้นฮื้อผลการวิจัยมาว่า
อ่า
อัน การที่คนเฮาเนี่ย ที่ว่าเป็น heat stroke กันนะครับ การดื่มน้ำเย็นนะครับถ้าบ่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงน้อยหนึ่งนะครับแต่คุณหมอเปิ้นบอกว่าอาจจะบ่ได้เกี่ยวข้องกับ
ครับ
heat stroke นักเท่าใดแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเป็นห่วงป้าอุ้ยแม่ป้าคนท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆว่าบางเทื่อเฮาไปยะการมาเนี่ยบางเทื่อไปต่งไปสวนไปไร่ไปนาหยังมาก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
อากาศร้อน พออากาศร้อนแล้วเนี่ยมาถึงบ้านเนี่ยเลย
บางคนมาถึงบ้านปุ๊บก็ลวกผ้าลวกครัวอาบน้ำเลย
อาบน้ำเลย
เออ
โอ้อันนั้นอันตราย
ครับเพราะว่าการตีจะโละมาปุ๊บเนี่ยลวกผ้าลวกครัวอาบน้ำทันทีเนี่ยปีสยาม
นะครับ
มันจะย่างฮื้อของใหม่ก็มันจะ เลือดในร่างกายอุณหภูมิในร่างกายมันปรับบาตัน
ครับ ครับมันปรับบะตันบางเทื่อไปทางนอกอาจจะ 30-40 องศา
ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่ามาบ้านมาจองแล้วเนี่ยลวกหัวแก้ผ้าเรียบร้อยเนาะ
เออเออ
อาบน้ำบางคนนี่อาบน้ำอาบจะได้ครับ ลุ่มหัวลง
ลุ่มหัวลงเออ
ก็คือการหดหัวลงเส้นเลือดฝอยแต่ละเส้นเนี่ยเฮาบ่ใช่หมอเนาะเฮาโอ้ บ่แม่นเท่าใดนะครับ
เออเออ
เอาง่ายๆเลยก็คือว่าทำให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยอาจจะแตกได้โดยเฉพาะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุแต่ปัจจุบันเนี่ยเกือบเป็นทุกเพศทุกวัย
เออ ครับ
นะครับ ถ้าหากว่าอาบน้ำตอนนั้นเนี่ยมันบ่เป็น heat stroke
เออ
ผลข้างเคียงมันก็คือไข้ เป็นไข้ร้อนกับเย็นมาปะกันมันถึงเป็นไข้แน่นอนนะครับฉะนั้นก็
แม่น
ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับคือมาถึงบ้าน โซะเนี่ยหันเนี่ยนี่หรือว่านั่งอยู่บ่ได้ก่อนนะครับอัน เอานั่นเอานี่มาเนี่ยเล็กๆน้อยๆจิ๊กๆจ๊อกๆก่อนคือ อุณหภูมิในร่างกายมันปรับมันเปลี่ยนจากร้อนมาเย็นสักน้อยหนึ่งก่อนนะครับ
ครับ
และวิธีการอาบน้ำที่ดีที่สุดคุณหมอเพิ่นว่าคือหดตั้งแต่ช่วงล่างลงไปก่อน
ครับ
หดแข้งหดขาเพราะว่ารวมเส้นประสาทต่างๆที่อยู่ใน ร่างกายเขาเนี่ยมันอยู่ที่ฝ่าเท้าของเขานะครับคือมันปรับอุณหภูมิปรับอย่างธาตุอย่างต่างๆให้ก่อนเราถึงจะอาบน้ำ
เออ ครับ
บางคนขี่รถเครื่องไปถึงบ้านปุ๊บ แก้ผ้าแก้ขัวอาบน้ำเลยนะครับ
อาบเลย เอ๊ะจะอีก็หาปีสยามตีคนแตะกอนเนี่ยเปิ้นจะมักจะเชื่อว่า
ครับ
เวลากลับมาถึงบ้านอาบน้ำอาบอย่างเสร็จแล้วปุ๊บไปหลับไปนอนปุ๊บบางคนเนี่ยถึงขั้นที่ว่าหลับปุ๊บแล้วก็บ่ตื่นเลยไหลตายไปเลยเนี่ยที่เปิ้นเจื้อกันว่าเป็นเพราะผีสางเป็นหยังนั่นนะ
ครับ ที่ว่าไหลตายก็คืออันเนี้ยเนาะเพราะว่าบางคนเฒ่ามาเก่าเนี่ยเปิ้นว่าเปิ้นจะอู้อุปมาอุปไมยต่างๆเนี่ยในเรื่องของต่างๆนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะเอา
อันเนี้ย อ่า
เรื่องความเชื่อเนี่ยมาอู้นะครับ
<laughs> ครับ
โดยผิวเผินแล้วก็คือว่าคนเฒ่าในสมัยแต่ก่อนเนี่ยเปิ้นก็จะบอกว่าบดีไปเนี้ยนั่นบดีไปเนี้ยนี่มันจะรับตายไหลตายไปนั่นไปนี่ที่จริงก็คือทางการแพทย์แล้วก็คือเนี่ยครับฮีทสโตรกหรือว่าการรับลวดนะ
อ่า รับรวด
นะฮะบางเตื้ออาจจะมาถึงบ้านปุ๊บบ่ได้ไปไหนแต่อาบน้ำแล้วก็นอนสักกำ
อ่า
ไปห้องบ่ตื่นแล้ว
บดินละอ่า
อันนี้ก็คืออาการเดียวกันเพราะว่าบางเตื้อมันบ่ทุรนทุรายนะครับบางสมัย
ครับ
มันมีปีหั้นปีหนึ่งผมก็เคยเกือบเป็น มาถึงปุ๊บ
ครับ
ลืมฝั่งอาบน้ำแล้วมาถึงปุ๊บเขา
อืม
ใส่ผ้าเช็ดตัวอยู่นะมันนั่งอยู่
อ่า
อยู่มันเหมือนอ่อนไปเลยนะอ่อนหัวเขานี่จะโง่มลงไป
อื ม งมลงอ่า
จนตั้งสติฟื้นมานี่ได้ตั้งสติควบคุมสติแต่เขาก็บ่ถึงเป็นขั้นนั้นแต่ว่า
ครับ
เขาก็มาคิดในใจว่านี่โลที่เปิ้นเป็นฮีทสโตรกหรือเป็นอันนี้กันนี่นะ
อ่า ครับ
ครับประมาณนี้ก็โดยความห่วงใยนะครับแล้วก็ไปตลอดจนถึง พายุในแต่ละพื้นที่เนี่ย
ครับ
บ้านปูนเนาะบ้านจันเดียวก็ดี
ครับ
มันบ่ล่มบ่เซิงแต่ว่าหลังคา
ค่า
<laughs> หลังคากับปิว
อายุการใช้งานมันเมินละเนาะ
บ้านไม้นะครับที่พอเพจ Facebook อย่างต่างๆทางอำเภอเวียงเชียงรุ่งเนาะ
ครับ
บ้านไม้กับบางบ้านก็ไปทั้งแถบเลย
อืม
เหล็กมันถอนเนาะอานุภาพของวาตภัยนะครับในช่วงนี้ยังตีปีใหม่เมืองเนาะปีใหม่เมืองที่ผ่านมาเนี่ยเปิดเขียนไว้ในปากกตืนท่านเลยว่า
ครับ ครับ
นาคคือน้ำ3ตัว
อ่า
ปีนี้อาจจะบ่ค่อยมีน้ำตัวใดนะก็ท่าพอนะครับแต่ว่าฝนฟ้าอากาศมันก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวแห่งเมื่อกี้วันก็จะเป็นเดือน8เหนือเดือน 8เหนือก็จะเข้าสู่ในช่วงของฤดูการลงไห่ลงนา
อ่า ครับ
เนาะบางตีก็ไถละบางตีก็ใส่นาเข้านาปังอย่างห้องนะครับ โดยเฉพาะ พี่น้องเกษตรกรก็ต้องรอฟ้ารอฝนกันหน่อยนะครับน้ำในน้ำอิงน้ำในห้องอย่างก็บ่ค่อยมีนะครับ
ครับ แห้งไปหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้นะ
แห้งนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
ในช่วงนะครับที่2ศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมและภารกิจ
ครับ
กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่8พะเยานะครับ
ครับ
โดย ที่ผมได้อู้นะครับจะนำมาอู้นี่ก็คือว่ายี่เป็นอันตั้ม เมื่อปี 2562 นะครับผมก็ได้มีโอกาส
ครับ
สอบเข้าไปทำงานในจุดนั้นเนาะ ถือว่าเป็น รุ่นแรกก็ว่าได้นะครับรุ่นแรกก็ว่าได้โดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับพระองค์ได้มอบ
แม่นแม่นแม่น ครับ
เป็นห้องว่าพระราโชบายให้กับสำนักงานนายกรัฐมนตรี
ครับ
ในส่วนของการพิจารณาต่างๆว่า กรอบเขตของการทำงานอย่างต่างๆเนี่ย เมื่อลงตัวเรียบร้อยแล้วปุ๊บจึงมอบภารกิจเนี่ยให้กับ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเป็นผู้สนองพระราโชบายนะครับ
วัฒนธรรม ครับ
เป็นผู้สนองพระราโชบายแล้วก็พระองค์ก็ได้มีการกำหนดว่า มีพระราโชบายเกี่ยวกับในส่วนของพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานเนี่ยให้กับข้าราชการให้กับผู้ที่ทำคุณงามความดี
ครับ
แก่บ้านเมืองครับในส่วนนี้หลายๆท่านอาจจะรับรู้รับทราบกันพ้องละแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะ บ่ค่อย ทราบดีต่อใดนะครับผู้ที่ทำคุณงามความดีเนี่ยตลอดจนถึงประชาชนบางเตื้ออาจจะเป็นจิตอาสา นะครับในปัจจุบันเนาะเราก็หันข่าวหลายๆที่ก็มีหน่วยจิตอาสาต่างๆภารกิจในส่วนของพิธีการศพที่รับพระราชทานนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์ต่างๆเดี๋ยวเราจะไปอู้ในช่วงท้าย
ครับ ครับ
ว่าบุคคลจะได้รับหลักเกณฑ์จะได้นะครับ
ครับ
โดยเมื่อก่อนเนี่ยการขอพระราชทานเพลิงศพขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเครื่องเกียรติยศต่างๆเนี่ยจะมีเฉพาะใน
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับปีนั้นตั้มนี่ก็มาในช่วงยุคแรกเหมือนกันเนาะ
ครับ
<laughs> มาในการก่อตั้งศูนย์นะครับ
แต่รู้สึกว่าปิดหนังต้นนี้จะมาก่อนผมกำ
ครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็เลยได้ทำแผน
ครับ
กรอบมาต่างๆว่ามีข้าราชการพนักงานราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีนะครับอย่างพี่นันตั้มเนาะ
ครับ
ได้ขึ้นมาแล้วก็มีกำลังพลอย่างต่างๆในตอนนั้นก็มีการสอบ
ครับ
ก็จะโอ้เกี่ยวกับที่ไปที่มาเลยก็คือ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้มีการก่อตั้งศูนย์ ตอนนั้นเนี่ยปี62 63เนี่ยยังเป็นศูนย์อยู่
ครับ ครับ
ยังบ่ได้ใจชื่อว่ากลุ่มอำนวยการ
ครับ
นะครับเปิ้นห้องว่าศูนย์อันนี้ก็พิธีการศพแม่นก็ถ้าผมจำบ่ผิดนะ
อ่า ครับ
ศูนย์พิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน เขตอีกนะเมื่อก่อนนะ
อ่า ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยพะเยาเขาเนี่ยเป็นเขต
อ่า
9นะครับเขต9มีทั้งหมดนะครับถ้าบ่นับกรุงเทพมหานครเนี่ยมีอยู่15เขตนะครับตลอดจนถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็เปลี่ยนจากศูนย์
ครับ เป็นกลุ่มอำนวยการ
เป็นกลุ่มนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเปิ้นจะติดปากกันว่าศูนย์เนาะ
ศูนย์ที่ปาห้อง 09 ศูนย์พิธี
ศูนย์พิธีศูนย์หยังนะครับถ้ายังพะเยาเขาเนี่ยก็จะเป็น
09
09แต่ปัจจุบันนะครับ 66 65 66 67มาเนี่ย
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตีแปดพะเยา
ครับ
กลุ่มอำนวยการเนี่ยจะเป็นกลุ่มตีกลุ่มใหญ่ ซึ่งดูแลกี่จังหวัดก็เป็นอันต่ำ
ของเฮานี่ ดูแลสี่จังหวัดตรงเฮาด้วยเนาะ
ครับ
พะเยาเจียงไฮ้แป้น่าน
แป้น่านอ๋อพะเยาเจียงไฮ้แป้น่านนะครับเนาะแล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยพี่หนานมีกำลังพลอยู่ประมาณเท่าใดอะครับ
ครับ ครับ แต่ละจังหวัดก็จะมีกำลังพลนะครับประมาณ 15ครับ 15 นายครับ
15นายนะครับเนาะ 15 คน ครับเปิ้นดูแลในส่วนใดพ่องครับของภายในจังหวัดนี้ครับ
ในส่วนของอันกลุ่มพิธีการนะครับเนาะ
ครับกลุ่มเปิดห้องกลุ่มพิธีเนาะลืมบอก
ครับผมก็จะ กลุ่มพิธีของเฮานี่จะเป็น
กลุ่มอำนวยการ
กลุ่มอำนวยการครับแล้วก็ของแต่ละจังหวัดนี่จะเป็นกลุ่มพิธีการ
นะครับ ครับ
ครับซึ่งพะเยาเฮาก็ ตีเนี่ยอยู่กันณปัจจุบันนี่ก็จะเป็นของกลุ่มอำนวยการครับแล้วก็จะมี
อ๋อครับ
ย่อยออกไปแหมตีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มพิธีการเหมือนกัน
กลุ่มพิธีการอ๋อ
ส่วนเจียงไฮ้แปรน่านก็จะเป็นกลุ่มพิธีการ
ครับ
ครับ ในส่วนของกลุ่มพิธีการก็จะดูแล ในการขอรับพระราชทานภายในจังหวัดแต่ละจังหวัดของเปิ้นเหมือนกัน
ครับ
ครับผมซึ่งก็ ในกำลังพลของเปิ้นมี15นายนะครับเนาะก็จะสามารถปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับในการพระราชทาน น้ำหลวงนะครับเนาะพระราชทานเพลิงพระราชทาน
ครับ
ดินนะครับอย่างประมาณนี้ได้อยู่ในกำลังพลที่เป็น15นาย
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าในลักษณะของจะเป็นในการ พระราชทานเกี่ยวกับชั้นโกศขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ครับผมมันก็จะต้องประสานมายังกลุ่มอำนวยการของพะเยาเฮา
ครับ
นะครับเนาะซึ่งกลุ่มอำนวยการเฮาก็จะได้ไปสนับสนุนในส่วนนั้น
อ๋อ
นะครับ
สนับสนุนนี่สนับสนุนส่วนใดอะครับหมายถึงว่าไปปฏิบัติหน้าที่จะได้นะครับ
อ๋อครับถ้าในลักษณะของจั้นโกศเนี่ยครับถ้าเปิ้นมีการขอพระราชทานน้ำหลวง อาบศพตั้งแต่โกศโถโกศแปดเหลี่ยมขึ้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งกำลังพลก็อาจจะบ่เพียงพอนะครับในการปฏิบัติภารกิจนั้นๆซึ่งเจ้าหน้าที่ในส่วนนั้นก็จะอาจปฏิบัติในเรื่องของน้ำหลวงของเปิ้นไปแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่ในการประโคมนะครับมันจะมีการประโคมกลองชนะปีไฉนนะครับเนาะและการตั้งเครื่องเกียรติยศประกอบศพจันโกศครับซึ่งปกติจะต้องเอาเจ้าหน้าที่ในส่วนของเขาเนี่ยไป
ครับ ครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นนะครับ
อื ม
รวมไปถึงในการพระราชทานเพลิงศพตัวนะครับซึ่งก็จะมีในลักษณะของขบวนเวียนเมรุนะครับเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับในจังหวัดพะเยาเฮานะครับแล้วก็
ครับ
เจียงไฮ้แปรน่านหรือว่าทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทยเฮาเนี่ยนะครับมันก็จะในลักษณะของจันโกขึ้นไปก็จะต้องมีการ เวียนเมนนะครับเนาะเวียนเมนก็ซึ่งจะต้องได้แจ้งเจ้าหน้าที่ในส่วนของกลุ่มอำนวยการพิธีการไปในการปฏิบัติ
อ๋อครับ
ในส่วนนี้ตัวครับผม
ครับแล้วถ้าอย่างอี้แล้วถ้าพี่หนานถ้าสมมุติว่า จังหวัดเชียงรายเนาะเปิ้นมีงานแต่เปิ้นบ่มีงานโกศเนาะเปิ้นบ่มีงานพระราชทานเพลิงศพโกศเนี่ยแต่ว่าเปิ้นมีเพลิงศพหีบ
ครับ ครับ
เนาะเพลิงศพหีบเนี่ยซึ่งทราบว่าเนี่ยจะใช้เจ้าหน้าที่อยู่หมดทีมเลยก็คือ15นายเนี่ยเนาะ
ครับ
และทีนี้วันนั้นน่ะบังเอิญว่ามีแหมศพหนึ่งเปิ้นจะเนี่ยจะได้นะครับ
ศพหนึ่ง ก็จะต้องประสานมาที่กรมอำนวยการแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าในเนื่องว่าเวลามันคาบเกี่ยวกันนะครับเนาะบ่สามารถที่จะไปปฏิบัติทั้งสองงานได้ทันท่วงที
ครับผม แล้วพื้นที่มันก็ไกลด้วย
พื้นที่มันก็ไกลตัวก็จะต้องประสานมายังกรมอำนวยการพิธีการเพื่อขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่อีก
อีกชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งนะครับในการไปที่จะปฏิบัติเพลิงอีกงานหนึ่งครับผม
ครับ อ๋อคือว่า เราจะบ่มีการที่แบบว่าบางทีเจ้าภาพเปิ้นประสงค์จะพระราชทานวันเนี้ย
ครับ
เนาะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เจียงไฮ้ติดภารกิจ
ติด
แหมศพหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็จะต้องขอเฮาไปอีเวนครับอ๋อเพื่อที่จะ
ขอเข้าไปแหม ครับ
สนองพระราโชบายในส่วนเนี้ยแล้วก็
ครับ
ไปปฏิบัติหน้าที่ให้สวยงามเรียบสวยงามสมพระเกียรตินะครับเนาะ
สมพระเกียรติครับผม
อันนี้ก็คือในส่วนนี้ตลอดจนถึงว่ามีภารกิจในบางที ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับบางเตื้อบางศพเปิ้นเป็นอัน การพระราชทานพิเศษมาแบบว่าเป็นงานพระบรมราชานุเคราะห์นี่ครับต้องใจคนกับปุ่นอะยังบ่มีกับ20-30
ครับ
คน
ครับ
ก็จะต้องไปช่วยกันนี่นะครับเนาะประมาณนี้โดยตะกี้ที่ผมอู้
ครับผม
ละไว้เนาะว่า พิธีการศพที่ได้รับพระราชทานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย อดีตเนาะต้องบอกว่าอดีต มีการขอพระราชทานต้องไปที่กรุงเทพมหานคร
ใช่
ในพระบรมมหาราชวังนะครับ
ครับ แม่นครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์
ครับ
2563 นะครับเต้าที่จำได้1 กุมภาพันธ์ 2563 เนี่ย ก็ได้จัดตั้ง ห้องหมายเป็นห้องหมายก็คือ
ครับ
ห้องงานประสานขอพระราชทานนะครับ
ครับ
ขอพระราชทานเพลิงขอพระราชทานดินพระราชทานน้ำหลวงพระราชทานต่างๆเนี่ยสามารถขอพระราชทานได้ที่ศาลากลางนะครับเปิ้นก็จะมีห้องหมายเปิ้นห้องสั้นๆว่าห้องหมายนะครับ ทุกๆจังหวัดสมมุติว่า ลูกหลานทำงานอยู่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็พ่อแม่สมมติเนาะพ่อแม่เปิ้นเสียชีวิตอยู่จังหวัดน่าน
อ่า
โดยที่บ่ต้องยุ่งยากละลูกบ่ต้องไปขอที่น่านละ
ครับ
ลูกหลานเอกสารอย่างเฮาเนี่ยเอาเอกสารทะเบียนบ้านอันอย่างต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ที่เฮาละ
ครับ
ก็คืออยู่เชียงใหม่เนาะสมมติเนาะ
อ่า
เฮาก็ขอที่เชียงใหม่ได้เลยแล้วก็ถึงเวลาหมายเปิ้นก็จะออกหมายรับสั่งนั่นนะครับ
ได้เลย ครับ
เจ้าหน้าที่จากน่านเปิ้นก็จะทราบในระบบนะครับบัดเดียวมันเร็วนะครับก็จะเตรียมการอยู่ที่เมืองน่านนะครับเอาง่ายๆก็คือว่าลูกอยู่ที่ไหนขอได้ที่ท่านเลยเนาะเดี๋ยวช่วงท้ายเขาจะมาอู้ว่าสิทธิ์อย่างต่างๆมันจะเป็นจะไดนะครับว่าขอได้หรือจะไดนะครับ
ครับ แม่นแม่น ครับ ครับผม ครับ
โดยเน้นย้ำว่า ทุกครั้งเลยว่าการขอรับพระราชทานเนี่ยบ่มีวันหยุดราชการ
ครับ
หมายถึงว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์นี่มันถึงเปิดอยู่ละ
เปิดตลอด
เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆเนี่ย เปิดอยู่
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ต้อง เตรียมเอกสารให้ครบอย่างใบมรณบัตรบางเตื่อต่างอำเภอเทศบาลเปิ้นบ่เปิดนี่นะ
<laughs> ครับ
แต่ถ้าท่านใดเตรียมไว้ก่อนละมันก็ดีหมายถึงว่าเปิ้นตายวันพัดวันศุกร์เปิ้นไปขอไว้
อ่าครับ
นะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็
มาขอพระราชทาน
มาขอพระราชทานได้อย่างเงี้ยครับส่วนมากก็จะเป็นที่ ก็ในเวลาราชการนั่นเนาะก็คือ 8:30 ถึง 4:30 นะครับแต่ว่าตี
ครับ
1ตี 2อีกกับบาต้านะ <laughs> ครับประมาณนี้
ครับ
แล้วก็บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นบ่ต้องเสี่ยงตังสักบาทนะครับอันนี้ก็คือตีไปตีมาว่า
ทั้งสิ้น ครับ
กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานเนี่ย
ครับ
ก็คือ อยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วก็ศูนย์ทั้งทั่วประเทศเนี่ยมีทั้งหมด15ศูนย์แล้วก็มีแตกย่อยออกไปแต่ละจังหวัดแหมนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คืออาจจะบ่ลงรายละเอียดนักเท่าใดนะครับนี่ก็คือตีไปตีมาแล้วก็หัวข้อในวันนี้นะครับเกี่ยวกับพิธีการบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำปีพุทธศักราช
ครับ
2567 นะครับทุกปีจะทำ
ครับ
ก็ตรงกับวันที่1พฤษภาคมของทุกปีนะครับ
ครับผม
ปีนี้กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานก็ได้จัด ในส่วนของ เครื่องบวงสรวงนะครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานาย
รัฐพลนราดิศรครับ
ณัฐพลนาราดิศรนะครับแล้วก็ในการนี้ก็มีท่านไสวชัยเมืองนะครับวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้ามาร่วมนะครับปีนี้ก็ยะเจ้าน้อยนะครับก็คือมันฮ้อนนะครับไหวมา
ครับ ครับ แม่นครับถ้าเขาจะไปแย่ยังกูปีเนี่ยแย่ช่วง9 โมง10 โมงนี่
ฮ้อนแดดนะครับปีนี้ก็เริ่มพิธี8 โมงนะครับ
ฮ้อนอยู่บ่ไหวแน่นอน 8 โมงครับ
ก่อนจะเริ่มพิธีนั่นนะครับก่อนจะเริ่มพิธีนั่นก็ วันที่30 เมษายนที่ผ่านมาตอนแลงก็จะมีทำบุญทักษิณานุปทานก็คืออุทิศถวายต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ตะวานี้นะครับวันที่1พฤษภาคมก็มีการบวงสรวงต่างๆบวงสรวงนี่ก็มีพิธีสงฆ์นะครับได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ
ครับ ครับ
นะครับหลวงพ่อพระเทพญาณเวทีนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค
ยานาเวที
6เจ้าวัดวัดศรีอุโมงค์คำมาเป็นประธานสงฆ์และพระสงฆ์เถระต่างๆนะครับก็มี
ครับ
หน่วยงานราชการต่างๆเข้ามาร่วมตัวเนาะเข้ามาร่วมตัวในการนี้ก็เพื่อที่จะ
ครับ
ได้เป็นการกตัญญูกตเวทิตาการรำลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
ในพระบรมมหาราชวังในส่วนงาน ที่จริงก็เป็นส่วนงานของกองพระราชพิธีนะครับกองงานพระราชพิธีก็คือจะมีเจ้าป่อโรงโกศเจ้าป่อเครื่องสูง
ครับ อ่า
ปีกองชนะนะครับแต่ละงานเนี่ยก็จะมีเจ้าป่อหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปกปักรักษาอยู่ฉะนั้นเขาก็เหมือนกันเป็นการบวงสรวงสังเวยอย่างต่างๆเนาะ
ครับ อ่า ครับ
ตลอดจนถึงฝ่ายแผนกสนมพลเรือนในส่วนของสุภรัตน์นะครับก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ก็เลยกระทรวงวัฒนธรรมก็เลยกำหนดไว้ว่าเป็นวันที่1พฤษภาคมนะครับ
ครับ ครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนกับเป็นการเขาฮ้องว่าหยังก็ ในฐานะเราเป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับเนาะมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบ่ว่าจะเป็นอาชีพหรือว่าการกระทำกิจการใดก็ตามนะครับเนาะพี่สยามมันจะต้องมีครูบาอาจารย์แม่นก่อครับ
ครับ ครับ ครับ
จะต้องมีครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นทุกวันที่หนึ่งเนี่ยกลุ่มพิธีหรือว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีของแต่ละหน่วยงานของไอ้กระทรวงวัฒนธรรมเราเนี่ย
ครับ
ก็จะจัดพิธีนี้ขึ้นในทุกๆปีของวันที่หนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่อเป็นการอย่างที่พี่สยามบอกว่าเป็นการ ฮ้องว่ากตัญญูกตเวทีนะครับแล้วก็เป็นการ
ครับ
รำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ หมู่เฮาทั้งหลายนะครับเพราะว่าการออกงานออกหยังแต่ละอย่างเนี่ย ถ้าตามหลักความเชื่อเพิ่นก็คือว่า เวลาไปปฏิบัติหน้าที่นะครับมันก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมู่เฮาทั้งหลายตัว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการที่จะเฮาจะได้ร่วมกันอุทิศบุญกุศลไปให้ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่ละท่านตัวนะครับ
ครับเอาละเดี๋ยวผมจะอู้ในส่วนของสิทธิ์ในการขอรับพระราชทานนะครับ
ครับผม
โดย สิทธิ์ในการขอรับพระราชทานเนี่ยนะครับก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกันถ้าตังพระภิกษุนะครับตังพระภิกษุ สามเณรก็คือผู้ที่ได้รับพระราชทาน นะครับสัญญาบัตรเนาะก็คือเป็นพระครูสัญญาบัตรหรือพระราชาคณะนะครับต้นไปสำหรับพระภิกษุสามเณรที่เป็นเปรียญธรรมเก้าประโยคอันนี้ก็ได้
ครับ ครับ ได้เหมือนกัน
นะครับ ได้แล้วก็ในส่วนของข้าราชการนะครับก็คือตั้งแต่การ เมื่อก่อนเนี่ยเพิ่นจะฮ้องว่าตั้งแต่ C3
ครับ
นะครับปัจจุบันก็คือปฏิบัติการ
ครับระดับปฏิบัติการขึ้นไป
นะครับขึ้นไป แต่ต้องรับราชการตั้งแต่2ปีขึ้นไป
2ปีครับผม
นะครับบรรจุวันนี้แหมสัก3เดือนเสียชีวิตอีกก็บ่ได้
บ่ได้
นะครับเพราะว่าต้องรับราชการ2ปีขึ้นไปก่อนเนาะถ้าเป็นด้าน
ครับ
ปฏิบัติ เป็นห้องว่านั่นก็คือเป็นปฏิบัติงานนะครับเนาะปฏิบัติการและปฏิบัติงานขึ้นไปเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นทหารตำรวจนี่ก็คือ ตั้งแต่ร้อยตรีขึ้นไปร้อยตำรวจตรีขึ้นไปนะครับขอรับพระราชทานได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางเตื้อเปิ้นเป็นนายจ่านายดาบอย่างต่างๆเนาะ
ครับ
แต่ว่ายศเปิ้นบ่ถึงจะได้ก็ได้นะก็คือว่า
ครับ
ต้องก็คือน่าจะรับราชการเมิน ต้องได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตั้งแต่จั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยบมขึ้นไป
ครับ
บางเตื้อเปิ้นเป็น10จ่า10ตรีจ่า10โทอย่างนี้แต่เปิ้นได้เครื่องราชอันนี้ก็คือได้
เออ ครับ ได้เหมือนกัน
นะครับตลอดจนถึงข้าราชการพลเรือนอย่างต่างๆเนี่ยบางเตื้อเป็นพนักงานราชการหรือเป็นลูกจ้างประจำอย่างก็แล้วแต่เนี่ยของหน่วยราชการเนี่ยบางเตื้อเปิ้นได้ เครื่องราชอันนี้ก็คือได้นะครับ
ครับ
ถ้าได้ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของผู้ที่ทำคุณงามความดีนั่น ก็จะต้องขอพระราชทานเป็นกรณีไปนะครับ
ครับผม
ใน เอกสารนะครับ เอกสารในส่วนของการขอรับพระราชทานแห่งอย่างหนึ่งก็คือกรณีพิเศษ
อ่าครับ
กรณีพิเศษที่ผมยังอู้ตะกี้ว่าขอฮื้อป่อฮื้อแม่
ครับผม
ขอฮื้อป่อฮื้อแม่เนี่ย ปฏิบัติการจาก C3 เนี่ยจะขอฮื้อได้ก็บ่ได้เตือนนะ
บ่ได้
บ่ได้ในเอกสารนี้เปิ้นได้ระบุหลักเกณฑ์ชัดเจนไว้ว่าตั้งผู้ที่ได้รับราชการนะครับ
ครับผม
ถ้าเป็นตะกอนนี่ก็คือ C6 ขึ้นไป
อ่ะครับ
นะครับก็คือชำนาญการ
ครับ
นะครับชำนาญการและชำนาญงานขึ้นไป สามารถขอรับพระราชทานให้กับพ่อแม่ได้ ถ้าเป็นตำรวจทหารนี่ก็จะต้องพันโทพันตำรวจโทขึ้นไป
ครับ
นะครับ แต่ถ้าว่าเปิ่นมีเครื่องราชเนาะก็รู้สึกว่าจะเป็น จันตริตาภรณ์จ้างเผือกขึ้นไปนะครับตช.ขึ้นไป
ครับ
ที่จะขอรับพระราชทานให้กับป่อกับแม่ได้
ครับ
ป่อแม่เนี่ยบ่ใช่ว่าป่อบุญธรรมแม่บุญธรรมอีกก็บ่ได้นะ
บ่ได้
อันป่อลุงแม่ป้าเพิ่นเคยเลี้ยงผมมาผมขอให้ได้ก็อีกก็บ่ได้นะ
บ่ได้
ต้องเป็น ป่อแม่ที่
โดยสายโลหิต
โดยสายโลหิตก็คือผู้ให้กำเนิดนะครับ
ครับ
ในการนี้เนาะแล้วก็รับพระราชทานก็จะเป็นจันยศจันยศไปถ้าอู้วันนี้กับพาคตอนนะครับ
ครับมันหนัก
<laughs> การเริ่มตั้งแต่หีบเชิงชายหีบลายกั้นแย่งหีบทองลายสลักแล้วก็โกดโถโกดแปดเหลี่ยมอย่างไป
ครับ
นะครับถ้าขอให้ป่อให้แม่นี่เป็นห้องว่า พระราชทานเพลิงเป็นกรณีพิเศษนะครับ
พิเศษได้แต่เพิงอย่างเดียว
ได้แต่เพลิงอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติหมดนะครับบ่ต้องกลัวเนาะย้ำว่า
ครับ บ่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น
ใดๆทั้งสิ้นนะครับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกอย่างนะครับ
ครับ
บ่มีการใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะอันนี้ก็คือความสำคัญของกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ได้รับพระราโชบายมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10ที่ได้มอบพระราโชบายไว้ให้กับของพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับที่ตั้งของกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนี่ก็คือ
ครับ ตั้งอยู่ณ อาคารมจรหลังเก่า
มจรหลังเก่า
ตีวัดศรีคมคำ
ครับผม
นะครับ
วัดศรีคมคำพระรามหลวง
ครับ
ของเราที่นี่แต่ว่าการขอรับพระราชทานเพลิงเนี่ยไปที่
ศาลากลางหลังเก่าจั้นสอง
ศาลากลางหลังเก่า จั้น 2นะครับ
ครับ
จั้น2ตามวันเวลาที่ผมบอกตะกี้เนาะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับฉะนั้นแล้วก็ตะวันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการอย่างต่างๆโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการนะครับท่านได้มาร่วม
ครับผม ครับ
งานนะครับก็รู้สึกว่าดีอกดีใจนะครับ
ครับ
<laughs> เป็นงานประจำทุกปีเลยของกอง
ถือว่าเป็น พิธีอันสำคัญเลย
แล้วเฮาเกือบลืมไปแล้วว่าตะวาเนี่ยเป็นวันครบรอบ5ปี
ครับ
แป๊บเดียวนะกำเดียวแต่อันนั้นนะครับ5ปีที่ได้มาตั้งอยู่วัดศรีโฮมคำที่นี่นะครับได้ตั้งอยู่ที่ภูมิภาคกำเดียวแต่อันนะครับตั้งแต่62มาเนาะ62มาจนถึง
ครับ กลับมาเถอะ ปัจจุบัน
67นี่นะครับ
ครับ
5ปีพอดีเนาะ
ครับ
อัน5ปีเดิมนี่ก็เป็นห้องว่า นี่ก็ศูนย์พิธี
ศูนย์ ศูนย์พิธี
009เนาะมาเดี๋ยวนี้เป็น08แล้วนะ
อ่า
แต่บ่ได้บอกเลขนะ
08เองก็กลุ่ม
กลุ่มเป็นกลุ่มบ่ใช่ศูนย์เป็นกลุ่ม 8 ครับกอ8พะเยานะครับชื่อย่อเนาะ
<laughs> กลุ่มแปด <laughs> ครับ ครับ ครับ
ครับช่วงสุดท้ายท้ายสุดของรายการเนี่ยช่วงสปกรรมนำมาเล่าสาระต่างๆที่ได้เอามาอู้มาจ๋านะครับ อันปีหนานจะว่าจะได้พูดเนาะ
หึ
<laughs> ครับกำมาเก่านะครับสั้นๆมาหินเกิดกับตา
เออ
นะครับมาหินเกิดกับตาเฮาบ่ต้องไปเอา อันเอาแหล่เอาเพชรเอาพลอยจากต่างประเทศมาแตนมาอยู่บ้านของเก่า
ครับ
เฮาเอามาหินเกิดกับตาบ้านเฮาเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนว่าคนเนาะการที่จะมาเป็นผู้นำนะครับบางทีก็บ่ต้องจำเป็น ผู้นำหรือว่าคนที่เป็นองค์ความรู้เป็นปราชญ์อย่างต่างๆบ่จำเป็นต้องเป็นคนนอกพื้นที่
ต้องไปซ่อที่ไกล
บ่ต้องไปโซ่ที่ไกลมาหินเกิดกับตามันก็คือนักแน่นอยู่เนี่ยนะครับมีญาติพี่น้องมีความรู้มีความชำนาญ
ครับ เออ
ใหญ่มากับบ้านนี้ในประท้องมาหินเกิดกับตามันก็
อย่างบางคนก็ เป็นปราชญ์ของเมืองพะเยา
เป็นปราชญ์ครับผม
เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ยบางครั้งเรามองข้ามไปซ้อหาที่อื่นไปถามหาที่ไกล
ครับ
ทั้งๆที่ของดีอยู่ใกล้ตัว
ครับ
นั่นนะครับ
อันนี้ก็คือมหินเกิดกับตานะครับประมาณนี้เนาะครับ
ครับผม
สุดท้ายท้ายสุดของรายการประเพณีพิธีการนะครับทาง phayaotv ทีวีเพื่อชุมชนใครหู้อย่างเปิดเข้าไปเลย Facebook เนาะ
อ่ะ
Facebook search เข้าไปเลย phayaotv ขึ้นมาหมด
ขึ้นทุกอย่าง
ข่าวสารบ้านเมืองมีหันทุกอย่างใครหู้อย่างนะครับทางคณะทีมงานทางผู้บริหารต่างๆเปิดก็จะอัพลงไป
ครับ
นะครับการข่าวการอย่างต่างๆสำหรับประเพณีพิธีการก็จะมีสาระน่าหู้นะครับอันอย่างต่างๆมาอู้มาจ๋าทุกวันพฤหัสจากวัน
จะวางคารครับผม
อังคารนะ ครับผมท้ายสุดนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีใจนะครับไปทางใดให้มี การแคล้วคลาดพยันตรายต่างๆสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ